สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับรถไถสายหวานครับ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งแปลงข้าวโพดนะครับ อายุประมาณเกือบ 2 เดือนนะครับ ไฮ่นี้เป็นไฮ่ที่ผมถ่ายลงนะครับ ตอนไถทีแรกนะครับ มื้อนี้มีภารกิจมาเปิดน้ำ เปิดน้ำตัวนี่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งส่วนที่บ่เกิดครับ ตรงนี้มันสูงกว่าหมู่บ่คือใดนะครับ ข้าวโพดบ่ดีครับ เกิดมากับใบแดงๆ ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นอยู่ประมาณ ใหญ่เติบอยู่ครับ เนี่ย เวิ้ง เป็นเวิ้งเลยครับ มีการเฮ็ดระบบน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดหม่องที่ปิดแล้วก็ปิดหม่องที่เปิดอยู่นะครับ สลับกัน สองไฮ่นี่นะครับ ไฮ่นี่กับไฮ่นี่ ไฮ่นี่มันสิเกิดดีอยู่ครับนี่ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพู้นนะครับ ทางพู้นเป็นดอกแล้วครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง มันปลูกก่อนนะครับ ทางพู้น นี่ มันหม่องงามหม่องบ่นะครับ บางต้นก็ยังเพียงเข่าอยู่ บางต้นเพียงแอวนะครับ ที่พัดทางลงว่าหั่นนะครับ มีไอ้แบบเพาะไว้นำนะครับ สิซามอีกนะครับ ทางพี้เป็นท่อใหญ่ครับ ท่อหลักๆ โอ้ย เพิ่นบอกว่า ตัวใดเปิดอยู่ให้ปิด ตัวนี้คือเสียงไหลแฮง เปิดอยู่ให้ปิดนะครับ เดี๋ยวลองเบิ่ง โอ้ แบบอ่อน เดี๋ยวผมสิปิดก่อนนะครับ ปิดเปิดนี่ก่อน มันต้องจับสองมือนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ไฮ่ที่เป็นดอกแล้วอีกเทื่อนึงนะครับเนี่ย ทางพุ้น เดี๋ยวจั่งไปเจอกันอยู่พุ้นเลยครับ นี่ครับ เปิดน้ำทิ้งไว้ เปิดไว้นะครับ มันก็สิไหลอยู่ตลอดนะครับ ไหลหน่อยแต่ว่าไหลตลอด มันสิขังเป็นสายไปเลยครับ หม่องถืกหลายก็มีนะครับ หม่องแซ่จั่งซี้ บ่ฮู้ว่าสิดีบ่นะครับ ถืกน้ำหลายๆ นี่ครับ มาไอ้เนี่ย มาเปิดนะครับ ก็แค่อันง่ายๆ ครับ เปิดก๊อก เปิดตัวที่มันปิดอยู่ แล้วก็ปิดตัวที่เปิดไว้ก่อนหน้านะครับ งานง่ายๆ ตัวนี้ เหมือนว่าไฮ่เทิงนี่สิเกิดดีกว่านะครับ นี่ ตรงนี้เพียงเอิกนะครับ เสมอกันหลายกว่าทางนี้นะครับ ทางนี้หลายระดับ <laughs> ครับ เฮามาอยู่แปลงที่ปลูกก่อนหมู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นดอก ว่าหั้นเฮาเปลี่ยนน้ำอยู่ทางพุ้นนะครับ ทางพุ้น ตอนนี้เฮาย้ายมาพี้แล้ว ส่วนที่สมบูรณ์ก็เริ่มใหญ่แล้วครับ เริ่มเห็นฝัก เริ่มติดฝักแล้วครับ นี่ ความสูงของต้นที่ติดฝักก็ประมาณ 2 เมตรครึ่ง ประมาณนี้ครับ 2 เมตรถึง 3 เมตรพุ้นละ ถ่ายรอบก่อนมันก็กระยองกระแยงนะครับ บ่ทันได้สูง พอกลับมารอบนี้ถิ่มไว้ประมาณ จากรอบก่อนก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะครับ กลับมามันสูงแล้วบาดนะครับ การให้น้ำเป็นแบบใส่ท่อ ใส่สปริงเกอร์ครับ บ่อยากพาเข้าไป <laughs> ที่ทางนี้ได้ปลูกข้าวโพดก่อน เพราะว่าข้าวบ่ค่อยได้ผลนะครับ บ่ได้ผล ตัวข้าวนั่นผมเป็นผู้ปั่นเองนะครับ รู้สึกว่าหัดปั่น แล้วก็มันละเอียดโพดบ่หรือจั่งใดนะครับ มันข้าวแล้วบ่เกิดนะครับ บ่ได้ผลก็เลยปลูกข้าวโพดเลยนะครับ น้ำทางนี้เป็น PVC นะครับ ท่อพุ้นเป็นท่อดำบางหัน อ๋อนี่ อ๋อ มันสิเป็น PVC แล้วจั่งมาลงท่อดำแบบที่เฮาเห็นอยู่ฝั่งพุ้นนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ๆ นะครับ บางหม่องก็แช่น้ำ จักสิจั่งใดครับ ต้นน้อยนี่ครับ มีไฮ่ใหญ่นั่นนำ ไฮ่ใหญ่นั่นบ่ทันปลูกครับ บ่ได้ปลูก เพราะว่าย้านน้ำบ่พอกันนะครับ เพราะว่าศูนย์น้ำมันได้ฝั่งพุ้นกับทางนี้นะครับ แฮงน้ำอาจสิบ่ถึง ต้นขนาด 2 เมตรครึ่งนะครับ แถวนี้เริ่มติดฝัก เริ่มเห็นแล้วครับ มีแมงมาตอมดอกนะครับ นี่ โอ้ มีฝัก ฝักที่ใหญ่ ใหญ่กว่าหมู่แน่ครับตัวนี้ แต่ว่าทางกลางหั่นก็น้อยลงครับ <laughs> ยังเพียงเข่าอยู่ก็มี ตรงร่องกลางนี่นะ สิใส่รถอีป๊อกอะครับ มาแหวกนะครับ คิดว่า เดิน PVC นะ มีท่อยางแบบนี้ก็มีครับ ก็ต้นสูงสุดก็ประมาณ 2 เมตรครับ ทางนี้ ต้นเตี้ยก็ยังเตี้ยอยู่ นี่ก็เป็นปีแรกครับของอานี่นะครับ เฮ็ดลองเบิ่ง ปีที่แรก ใส่การให้น้ำสิเป็นท่อยาวนะครับ ใส่สปริงเกอร์แล้ว รวมๆ แล้วเกือบไร่ครับ ตรงนี้ สองไฮ่นี่ ตามสายตา <laughs> ครับ เดี๋ยวสิ ต่อจากนี้นะครับ สิพาไปเบิ่งเทิงๆ พู้นแถวเถียงนะครับ แถวเถียงที่เฮาได้ถ่ายตอนสุกปลูกนะครับ ไปเบิ่งว่าตอนนี้ผ่านมาประมาณเดือนครึ่งจากมื้อนั้นนะครับ มันสิใหญ่ส่ำใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน ต้นสมบูรณ์กับพี้ละครับ 2 เมตร 3 เมตรนะครับ เริ่มมีฝัก เดี๋ยวอีกจักเดือนหนึ่งครับ เฮามาพ้อกัน อีกเดือนหนึ่งมาเบิ่งว่าฝักสมบูรณ์บ่ แถวใดได้ผลบ่ได้ผลนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 20 มกรานะครับ 67 นะครับ ประมาณกลางๆ เดือนหน้าเฮามาพ้อกันครับ เริ่มติดฝักแล้วครับ ข้าวโพดนาอาลองครับ เริ่ม บางต้นก็กำลังเป็นดอกนะครับ ความสูงตรงงามๆ นี่ก็จะประมาณเกือบ 3 เมตรนะครับ ครับ เฮามาอยู่ไฮ่ที่เคยไถนะครับ ตอนไถแล้วก็มีคนซุกปลูกอยู่ตัวนี้นะครับ ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆ นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เกิดดีนะครับ เกิดดี สองไฮ่นี่เกิดดีนะครับ ไฮ่ที่ซุกปลูกนี่ก็ดีคือกันครับ ทั้งสองไฮ่นะครับ แต่ว่าน้ำ ระบบน้ำนี่จั่งใด ว่างมาอยู่ครับ ปลูกเป็นแบบแถวคู่นะครับ แต่ว่าน้ำอยากแห้ง หรือว่าเป็นช่วงอันนี้น้ำ ช่วงบ่ต้องให้น้ำบ่ครับเจ้าเนี่ย อันนี้มีฮอยใส่ปุ๋ยแล้วก็ฮอยน้ำอยู่ครับ ตัวทั่วไปก็สิประมาณเพียงแอวครับ หม่องงามแน่ก็เพียงเอิก มีแจหนึ่งทางพุ้นเพียงหัวนะครับ ก็ถือว่าเกิดดีครับ ดินมันเป็นดินทรายบ่ เกิดดี ถือว่าได้ผลดีแฮงครับ ไฮ่นี่ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเป็นฝักนะครับ ตอนออกดอก เดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง มันก็บ่ไกลดอกครับ แนมเข้ามาก็เห็นนี่ เพราะว่านี่เป็นทางเส้นบ้าน เส้นลาดยางนะครับ บ้านกุดประทายกับโนนสว่างนะครับ ถ้าแนมเข้ามาก็เห็นนะครับ พอเป็นดอกก็สิมาถ่ายอีกเทื่อหนึ่ง โอ้ ขี่รถผ่านไปนะครับ เฮามาแต่ทางล่างพุ้นนะครับ ว่าหั่น ขี่รถผ่านไปคือจั่งบ่งามปานนี้ พอลงมาเบิ่งเอา เกิดดีครับ เกิดดี แล้วก็บ่ห่างกันแฮงนะครับ ความสูงความหยัง ที่เกิดดีๆ มีไฮ่นี่ครับ ไฮ่นี่ก็เกิดดีคือกันนะครับ ที่ไถได้บ่เบิดนะครับ ด้านหลัง ไถได้บ่เบิด เพราะว่าทางนั้นมัน น้ำมันหลายนะครับ ดินมันเหนียว มีหนึ่ง สอง กับไฮ่ถัดไปนะครับ ไฮ่ที่สาม ไฮ่ที่สี่ก็บ่ปานใดนะครับ สามไฮ่ถือว่าเกิดดีนะครับ ได้น้ำได้ปุ๋ยเข้าไป เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับ ตอนความสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ ตอนนี้มีเมตรหนึ่ง เมตร 50 นะครับ เดี๋ยว 2 เมตรขึ้นไปก็เริ่มมีดอก มีฝักนะครับ คือข้างล่าง เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งอีกนะครับ นี่ก็เป็นทางรถนะครับ มีเถียงเทิง ไฮ่ติดทางอีหลีก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์ครับ ครับผม มื้อนี้ก็อยู่กันมาประมาณ 10-20 นาทีนะครับ ก็ทั่วแล้วครับ ไฮ่ที่ไถไว้ ปั่นไว้ แต่ว่าบ่ได้ปลูกก็มี เพราะว่าบ่มีน้ำนะครับ สรุปตอนนี้ กะผลงานนะครับ ผลอันนี้ ผลผลิตก็ออกมาดีครับ สองไฮ่ สามไฮ่เทิงๆ นี่นะครับ น่าพอใจ จั่งใดก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เบิ่งมาฮอดหม่องนี้นะครับ ก่อนที่จากกันก็อยากฝากให้กดไลค์นะครับ กดแชร์ให้นำแหน่นะครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากนำเพื่อเป็นกำลังใจให้รถไถสายหวานครับ มื้อนี้รถไถก็จอดนะครับ เพราะว่างานไถเผื่อไว้ก็มีแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ปูนสิไปฮับลูก มันกินข้าวแล้วแล้ว มันไปล้างมือ ล้างมือแล้ว มันละมาจับเพิ่น จะไปไหนน้ำใส มาจับทำไม มือสกปรก โอ้ย ให้จับนี่ จับหน่อย ไม่ได้ ไม่ได้ ค่ะ แม่ก็เอาไปเช็ดขี้มูกเพิ่นนะ